ฟูจิครับ มีผลวิจัยตะลึงกินเค็มทำให้อ้วน ที่ผ่านมาบอกว่ากินหวานกินน้ำมันทำให้อ้วน ผลวิจัยที่น่าตกใจ ไอ้เค็มเนี่ยมันทำให้ร่างกายพอกเป็นไขมัน เคยได้ยินมาก่อนไหม คุณต้องดู เพราะความอ้วนทำให้เราป่วยเป็นโรคมากมาย ไปดูให้รู้กัน วันนี้คนที่มาให้ความรู้เราชื่อนะครับริชาร์ดจอห์นสันแห่งมหาวิทยาลัยโคโลราโดแผนกการแพทย์มาให้ความรู้เรา และท่านก็รวบรวมนักวิจัยจากประเทศ (ญี่ปุ่น) หลายประเทศมาวิจัยจนเจอคำตอบที่มาเล่าให้กับพวกเราฟัง แล้วก็เขียนมาเป็น paper แบบนี้เลยครับว่าความอ้วนเนี่ยเกี่ยวข้องกับการกินเค็ม ถามเพื่อนๆก่อนเคยได้ยินไหมเค็มมันเกี่ยวข้องกับความอ้วนไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะเกิดมาทั้งชีวิตแล้วไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลยแล้วมีใครบอกเราด้วยความรู้นี้มันสำคัญกับพวกเรามากๆดูให้จบครับเพื่อนๆเห็นกราฟนี้ไหมฮะมันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆเลยเป็นกระบวนการจากเกลือเปลี่ยนเป็นไขมันพอกตับพอกไตร่างกายเราครับนี่ครับอธิบายยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับคนสมัยก่อนก่อนที่จะมาเป็นแบบพวกเรานะฮะเกือบที่จะสูญพันธุ์ไปแล้วนะเพราะอะไรครับเพราะสมัยก่อนนะเวลาไปล่าสัตว์ฝนไม่ตกขาดแคลนน้ำแล้วทำให้ร่างกายคนเราเนี่ยนะฮะหาน้ำกินไม่ได้ออกไปล่าสัตว์ไม่มีน้ำกินก็เกือบที่จะสูญพันธุ์แล้วปรากฏว่าร่างกายเรานะมันมีระบบอย่างนี้ครับนี่ครับคือเวลาเราหิวน้ำนะฮะแล้วในร่างกายเราเนี่ยจะขาดน้ำเมื่อขาดน้ำครับนี่ก็คือเส้นเลือดเกลือในร่างกายเราจะเข้มข้นวิธีนะเวลาเราขาดน้ำเนี่ยจะทำให้น้ำหายไปเกลือในร่างกายจะเข้มข้นครับนี่เห็นไหมครับนี่ก็คือไขมันนะครับเมื่อเกลือในร่างกายเข้มข้นเมื่อไหร่นะร่างกายเราจะเปิดสวิตช์เป็น on พอเปิดสวิตช์ปุ๊บก็จะทำให้ไขมันเนี่ยเริ่มทำงานครับไขมันเริ่มทำงานแบบไหนครับเริ่มทำงานแบบนี้ครับให้เราจินตนาการแบบนี้ครับนี่คือไขมันนะครับไขมันเวลามีการถูกเผาผลาญนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานและเปลี่ยนเป็นนี่ครับเห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนเป็นน้ำด้วยครับดูให้ดีนะครับอีกครั้งหนึ่งนี่คือไขมันนะครับเวลาเผาผลาญจะมีพลังงานและที่เหลือเปลี่ยนเป็นนี่ครับก็คือจำนวนน้ำเท่ากันกับจำนวนไขมันที่มีอยู่ครับดังนั้นเวลาเราหิวน้ำแล้วเราขาดน้ำร่างกายเราจะเผาผลาญไขมันเปลี่ยนจากไขมันเป็นน้ำทำให้เราหิวน้ำน้อยลงและทำให้เราอยู่รอดได้ครับเมื่อร่างกายเราขาดแคลนน้ำทำยังไงครับถ้าปล่อยไว้เราก็จะตายใช่ไหมวิธีการก็คือการนะฮะร่างกายเราไปเอาไขมันที่อยู่ในร่างกายเรามาเผาผลาญเมื่อเผาผลาญไขมันไขมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสองอย่างอย่างที่หนึ่งคือพลังงานและอันที่สองก็คือเปลี่ยนเป็นน้ำจำนวนไขมันที่เหลือเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นน้ำได้ก็เลยทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้โดยการไม่กินน้ำอยู่ได้นานครับเพื่อนๆสังเกตดูครับในหลังอูฐเนี่ยอูฐเนี่ยที่นะเดินอยู่ในทะเลทรายเพื่อนๆเคยเห็นหลังอูฐไหมที่มันเป็นก้อนกลมๆนั่นคือก้อนไขมันนะเวลามันขาดน้ำเนี่ยมันจะเอาไขมันที่เหลือตรงหลังมันเนี่ยดูดมาเปลี่ยนเป็นพลังงานและเปลี่ยนเป็นน้ำนั่นเองครับคนเราก็เหมือนกันแต่ของเราเนี่ยเปลี่ยนเกลือเนี่ยให้เป็นไขมันพอกที่ท้องเราและพอกที่ตับไตไส้พุงเคยได้ยินไหมคำว่าโรคตับแข็งไม่ได้มาจากแอลกอฮอล์โรคตับแข็งมาจากโรคอ้วนโรคอ้วนเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้ทำไมคนถึงเป็นเยอะก็เพราะว่าเราไม่มีการเผาผลาญร่างกายเราไม่ได้ขาดแคลนโรคอ้วนต้นตอของเส้นเลือดอุดตันต้นตอของโรคอะไรต่างๆมากมายนะครับถ้าเราอยากจะลดอ้วนหนึ่งในนั้นก็คือการลดการกินเค็มครับแต่ก็เพื่อนๆกำลังเห็นนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะคนก็จะกินของเค็มนะกินก๋วยเตี๋ยวกินผัดกะเพราอะไรก็แล้วแต่นะผัดกะเพราอย่างเดียวก็เค็มอยู่แล้วนะหยอดน้ำปลาเข้าไปอีกนั่นหมายถึงอะไรครับเราก็จะกักเก็บของเค็มเมื่อกักเก็บของเค็มก็จะเก็บเป็นไขมันนะครับแต่ในยุคของคนเราในปัจจุบันนี้นะเป็นยุคที่เราไม่ขาดแคลนเรากินเกลือหรือเรากินเค็มก็เท่ากับว่าเรา กักเก็บไขมันแต่เราไม่ได้เอาไขมันมาเผาผลาญเข้าใจได้ยังครับว่าเหตุผลของการทำให้เราอ้วนเนี่ยก็คือการกินเกลือครับแต่เพื่อนๆมาดูต่อครับว่าเฮ้ยเรื่องนี้มีผลวิจัยแบบไหนยังไงต่อมันลึกซึ้งกว่านี้ดูต่อนะครับนี่ครับหนูทะเลทรายตัวนี้ทำไมถึงอ้วนครับทั้งๆที่ไม่มีอาหารกินอยู่ในทะเลทรายแล้วอยู่ในน้ำเกลือด้วยนะครับเป็นหนูทะเลทรายคน (ญี่ปุ่น) เขาเรียกว่าเดบุสนาเนซึมิครับทำไมถึงอ้วนก็เพราะว่าหนูตัวนี้นะฮะมันกินหญ้าตัวนี้ครับหญ้านี้นะเป็นหญ้าที่นักวิจัยมาดูนะบอกว่าเค็มมากเลยแล้วทำไมหนูมันกินแค่หญ้าแค่นี้แต่ทำไมถึงอ้วนครับนี่ผลวิจัยออกมาแบบนี้เลยผลวิจัยออกมาเลยครับว่ามันกินหญ้าชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Salicornia plants นะก็คือเป็นหญ้าชนิดหนึ่งเลยซึ่งเป็นหญ้าที่เค็มมากๆนะไอ้หญ้าเค็มเนี่ยนะทางพวกยุโรปและก็ที่ (ญี่ปุ่น) ก็นำเข้ามาเพื่อเอามาแต่งกับอาหารนะอาหารหรูๆในในต่างประเทศนะก็กินผสมกับพวกพาสต้าพวกอะไรต่างๆเนี่ยฮะเนี่ยนี่มาแต่งกับเนื้อนะดูเนี่ยอาหารซีฟู้ดต่างๆของยุโรปนะฮะนี่เห็นไหมเขาเทียบเลยไอ้ตัวเนี้ยแหละไอ้ตัว sand rat เนี่ยคือหนูทะเลทรายอ้วนหรือที่ (ญี่ปุ่น) เรียกว่าเดบุสนาเนซึมิเนี่ยนะมันกินตัวนี้อยู่แล้วมันก็เลยกักเก็บจากไอ้เกลือเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นไขมันพอกทำให้ตัวมันอ้วนและอุดมสมบูรณ์ซึ่งหนูเนี่ยนะมันอาศัยอยู่ในทะเลทรายและนี่ก็คือนะทะเลที่มีเกลือเยอะๆเขาเรียกเดดซีคนลอยตัวโดยไม่ต้องว่ายน้ำแต่ลอยอ่านหนังสือได้เพราะนั้นรอบข้างมีแต่ทะเลทรายและมีแต่เกลือเท่านั้นครับแต่หนูมันอ้วนอุดมสมบูรณ์ได้ก็เพราะว่าร่างกายเขากินเค็มเมื่อกินเค็มมันก็จะพอกเป็นไขมันได้ครับโอ้เป็นเรื่องที่ mechanism ที่ทำให้หนูและคนเนี่ยมีการพัฒนาให้ตัวเองอยู่รอดได้ครับเพื่อนบางคนก็บอกเฮ้ยเป็นไปได้หรือเปล่าและนี่คือ mechanism ของการกินเกลือแล้วนะฮะร่างกายเราเนี่ยมันชอบเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าฟรุกโตสก็คือน้ำตาลชนิดหนึ่งซึ่งน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยจะพอกเป็นไขมันในตับในไตในร่างกายเราอย่างมากเลยนะครับไอตัวเกลือนี่แหละคือต้นตอของการพอกน้ำมันในร่างกายเลยเป็นระบบกลไกที่ทำให้อ้วนขึ้นมาได้ครับเห็นไหมตกใจไหมที่ผ่านมาเรานึกว่าเรากินหวานเยอะเกินไปที่ผ่านมาเรานึกว่าเรากินไขมันเยอะเกินไปเค็มเนี่ยแหละคือต้นตอของการทำให้เราอ้วนด้วยเพราะเค็มเป็นตัวทำให้เราพอกไขมันครับเพื่อนๆผมขอแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้กินเค็มเพราะคุณกินเค็มมาตลอดชีวิตโดยไม่รู้ตัวเลยนึกว่ามันไม่เค็มที่คุณคิดว่ามันไม่เค็มนั่นแหละคือมันเค็มแล้วนะครับแล้วเวลากินข้าวนอกบ้านเนี่ยนะอะไรทำให้เราอร่อยอะไรทำให้เรากินข้าวได้เยอะความเค็มนี่แหละครับทำให้เรากินข้าวได้เยอะครับบางทีนะคุณไม่ได้กินหวานบางทีคุณไม่ได้กินไขมันเยอะแต่คุณกินเค็มเยอะมีผลวิจัยออกมาว่าคนกินเค็มเยอะเท่ากับอ้วนครับเท่ากับอ้วนเลยนะ เพื่อนๆฟังแล้วทึ่งไหมฮะฟังแล้วตกใจไหมฮะแล้วฟังแล้วก็เฮ้ยจริงหรือเปล่าบางคนคิดอย่างนี้เพื่อนๆไปดูผลวิจัยหรือไปดูผลการทดลองหรือผลวิจัยต่างๆในที่ไหนก็ได้ผมไปค้นผลวิจัยต่างๆมาจากต่างประเทศครับหน้าที่ของผมก็คือไปหาข้อมูลที่ในประเทศไทยหาฟังได้ยากหาดูได้ยากมาให้เพื่อนๆได้ดูผมจะแปลมาจากต่างประเทศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วยังไม่พอคลิปของผมเนี่ยแต่ละเรื่องมันเป็นเรื่องที่สำคัญและมันลึกซึ้งมากๆถ้าพูดสั้นเกินไปบางทีก็บอกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าแต่พอพูดยาวเกินไปก็บอกว่าเบื่อเพื่อนๆช่วยแนะนำหน่อยครับว่าพูดแบบนี้ดีไหมมันเป็นประโยชน์ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆช่วยเขียนหน่อยว่ามันประมาณไหนมีแบบนี้นะครับมีผลวิจัยกันจริงๆเลยนะครับที่เยอรมันนะครับให้สองกลุ่มนะครับให้กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ให้กินน้ำตามธรรมดาเวลาพักเที่ยงให้กินน้ำธรรมดาแต่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ให้กินน้ำในห้องเรียนได้ตอนที่เรียนหนังสืออยู่ก็คือในช่วงเรียนหรืออะไรเนี่ยลุกขึ้นไปกินน้ำตามสบายเลยปรากฏว่าเวลาผ่านไปสิบสองอาทิตย์ครับเด็กกลุ่มนี้เทียบกับกลุ่มนี้มีผลวิจัยใหม่ก็คือเด็กในกลุ่มที่ได้กินน้ำในห้องเรียนตามสบายสามารถลดความอ้วนได้ เพื่อนๆข้อมูลนี้เพื่อนๆไม่เชื่อหรือเชื่อก็แล้วแต่เพื่อนๆถ้าใครอยากดูข้อมูลนี้แล้วมีภาพประกอบต่างๆด้วยเนี่ยให้เพื่อนๆแอดมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าอยากดูวิดีโอฟรีเกี่ยวกับเรื่องนะฮะจังหวะการกินน้ำลดความอ้วนใช่ครับเพราะว่าน้ำเนี่ยนะฮะมันช่วยเจือจางความเค็มของอาหารที่คุณกินอยู่เข้าใจยังครับคนที่อยากดูลึกซึ้งเนี่ยก็แอดมาแล้วก็เขียนมาด้วยถ้าไม่เขียนมาผมจะไม่รู้นะครับว่าคุณสนใจหรือเปล่านะครับก็แอดมานะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่ให้พลาดวิดีโอของผมนะแนะนำอยู่สองเรื่องก็คืออันที่หนึ่งนะครับให้กดติดตามแบบเป็นรายการโปรดนะครับ
กดติดตาม สอง ให้กดทั้งหมด ทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ
แต่ถ้ากดติดตามเฉยๆจะทำให้บางทีอาจจะไม่เห็นครับเพื่อนๆลองดูนะครับสักสามเดือนเนี่ยคุณจะมีความรู้มากเลยครับมันจะช่วยทำให้เราแข็งแรงทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเราแล้วคุณจะหล่อจะสวยกว่าคนอื่นอายุเท่ากันแต่ทำไมเคยเห็นไหมว่าทำไมฉันดูหล่อกว่าฉันดูแข็งแรงกว่าค่ารักษาก็น้อยกว่าข้อมูลที่ดีในปีที่แล้วปัจจุบันนี้เป็นข้อมูลใหม่ไม่ดีขึ้นมาก็ได้นะมันมีข้อมูลใหม่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะผลวิจัยเจ๋งๆออกมาอยู่เรื่อยๆอันที่สองก็ให้เพื่อนๆเข้าไปแอดในข้างล่างนะครับให้เข้าไปกดเป็นเพื่อนนะเพราะอะไรครับบางทีมีผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมหรือยาตัวที่เจ๋งๆซึ่งมันเป็นของธรรมชาติบางอย่างที่เจ๋งๆมากๆแต่เวลาเอามาลงในเพจต่างๆเนี่ยเขาปิดกั้นครับทำให้เรามองไม่เห็นดังนั้นเวลาเราจะมีไลฟ์สดหรือมีอะไรต่างๆเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆก็เพื่อนๆลองแอดมาสองเพจเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆนะไม่พลาดคลิปดีๆที่มีผลวิจัยมาจากต่างประเทศซึ่งประเทศไทยบางทีอาจจะไม่มีครับแล้วติดตามนะครับแล้วเจอกันครับ